ลักษณะของผู้อาจและไม่อาจเจริญสติปัฏฐานสี่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลไม่อาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่ เพราะเขาไม่ละธรรมหกอย่าง หกอย่างอย่างใดเล่า หกอย่างคือ ความเป็นผู้ยินดีในการงาน ความเป็นผู้ยินดีในการคุยฟุ้ง ความเป็นผู้ยินดีในการหลับ ความเป็นผู้ยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่ ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่ละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล บุคคลจึงเป็นผู้ไม่อาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่ ในกรณีที่ไม่อาจเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายในภายใน ในภายนอก ในภายในและภายนอก และเป็นผู้ไม่อาจเป็นผู้มีปกติตามเห็นเวทนาในเวทนา ตามเห็นจิตในจิต ตามเห็นธรรมในธรรมก็ดี ล้วนแต่มีข้อความที่ตรัสไว้อย่างเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลอาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่ เพราะเขาละธรรมหกอย่าง หกอย่างอย่างไรเล่า หกอย่างคือ ความเป็นผู้ยินดีในการงาน ความเป็นผู้ยินดีในการคุยฟุ้ง ความเป็นผู้ยินดีในการหลับ ความเป็นผู้ยินดีในการคลุกคลีกันเป็นหมู่ ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ภิกษุทั้งหลาย เพราะละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล บุคคลจึงเป็นผู้อาจเพื่อเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่ ในกรณีที่อาจเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายในภายใน ในภายนอก ในภายในและภายนอก และเป็นผู้อาจเป็นผู้มีปกติตามเห็นเวทนาในเวทนา ตามเห็นจิตในจิต ตามเห็นธรรมในธรรมก็ดี ล้วนแต่มีข้อความที่ตรัสไว้อย่างเดียวกัน